กลับเข้าสู่รายการคว้าไมค์คว้าแชมป์กับผมการขวัญเมืองกันต่อครับคุณผู้ชมครับนะมาถึงวันนี้วันที่ 2 ของสัปดาห์นี้แน่นอนครับว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมการ screen test fitting เสื้อผ้าที่เหมาะสำหรับการแข่งขันในรอบ Champ of the Year ทั้ง 2 โจทย์เพลงนะครับทั้งโจทย์เพลงเร็วแล้วก็โจทย์เพลงช้าของผู้เข้าแข่งขันของเราทั้ง 5 คนนะครับเมื่อวานเล้งจบไปเรียบร้อยแล้วเสื้อผ้าน่ารักคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับนะน่ารักจริงๆเลยนะครับวันนี้จะมาถึงคิวของคนที่ 2 ของเราครับนั่นคือน้องกุ้งณัฐวุฒิ KM2 นั่นเองนะครับกุ้งเนี่ยเขาได้โจทย์ขอโทษทีไม่ใช่ได้โจทย์เขาเรียกได้สโลแกนประจำส่วนตัวนะครับนะจากพี่ๆทีมงานว่า น้องกุ้งหนุ่มหน้ามนคนยโสนะโอ้โห ช่างแบบว่าดูแบบว่าคล้องจองเข้าทีกันเหลือเกินนะครับนะฮะกุ้งเป็นเด็กน่ารักอีกหนึ่งคนนะครับนะฮะที่เวลามาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับนะฮะถือว่าเป็นเด็กที่มีความพยายามมากๆเลยนะครับเพราะว่าคนอื่นๆนะครับเขาจะมีพี่บ้างเพื่อนบ้างน้องบ้างแม่บ้างพ่อบ้างบางทีมาเป็นครอบครัวเลยนะมาดูแลผู้แข่งขันของเราแต่ละคนแต่กุ้งนะครับมาเดี่ยวตลอดนะครับนะฮะนั่งรถทัวร์มาจากยโสธรทุกครั้งที่มีการบันทึกเทปทำกิจกรรมต่างๆตั้งแต่รอบแรกๆเลยนะครับมาถึงรอบ Champ of the Year นะครับกุ้งก็มาคนเดียวสบายๆชิลๆไม่มีแรงกดดันอะไรนะครับนะกุ้งบอกว่าดีเหมือนกันนะฮะสบายๆไปไหนไปด้วยแต่ผมเชื่อว่ากำลังใจจะช่วยน้องกุ้งมีเยอะเลยทีเดียวนะครับนะฮะโจทย์เพลงที่กุ้งได้รับในรอบโจทย์เพลงเร็วนะครับคือเพลงจี่หอยนั่นเองนะฮะโอเด้เพื่อนเนอะโอ้โหนะฮะมีความเป็นร็อกเสดิร์ดเล็กๆจากต้นฉบับเดิมนั่นก็คือพีเสดิร์ดนั่นเองครับคราวนี้หนุ่มหน้ามนคนนี้น้องกุ้งจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับนะฮะต้องติดตามได้ในรอบการแข่งขันจริงแต่ตอนนี้ไปดูเสื้อผ้ากันก่อนครับว่าชุดไหนครับที่เหมาะกับน้องกุ้งครับ
คว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
สวัสดีครับ กุ้ง KM2 นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ กลับมาที่ตึกแกรมมี่อีกครั้งนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เดินทางมาจากจังหวัดยโสธรนะครับ มาถึงนี่เช้าเช้ามืดนะครับ ก็ได้กลับมาเรียกว่าพบกับบรรยากาศที่อบอุ่นที่นี่นะครับ วันนี้ก็ที่มาที่นี่ก็คือมา screen test นะครับ เสื้อผ้าหน้าผมนะครับของแต่ละ KM นะครับวันนี้
นี่ดูพี่จ้อมค่ะพี่จ้อมใส่เสื้อเหลืองด้วยอ่ะ
เอามือล้วงอะไรอยู่ไม่รู้
เอามือล้วงอะไรอยู่คะนั่นนั่นนั่น
มืออีกมือนู้นแบะเสื้อออกมาเลย โอ้แม่งเกี่ยวไม่เอาวาง มืออีกแบะอีกข้างหนึ่ง หันหน้ามา พอ กางขา นั่งเท่ๆเลย เงยมองกล้อง ดีๆ จับเสื้อ สองมือ ยิ้ม ยิ้มไอ้ฟัน
เออแบบหัวเราะยิ้มธรรมดาแบบเท่ๆ
มือเดียวมือเดียว เฮ้ย ลองจับชายเสื้อดิ ต่ำลง มองไมค์
ครับวันนี้ผมดูแปลกตานะครับ จากเสื้อผ้าที่ได้ใส่วันนี้ ก็รู้สึกแปลกๆนะครับแต่พอมาดูกระจกแล้วก็หล่อดีครับ เหมือนกับ เป็นอีกลุคหนึ่งของผมครับที่ยังไม่เคยสัมผัสมาก่อน
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังสี่ ได้เวลาจีหอย
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคย กันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาทั้งเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนาล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องบ่มีของกินเป็นอาหารหอยปากกวงนั่นแหละโตการมันเป็นโตมานกัดก็เขาในนามันเป็นโตมานกัดก็เขาในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันปราบมากินหอยอัปรีแล้วก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดีมันแสบอีหลีหอยจีแกล้มเหล้า ตะเว้นคลอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอนล้ำกลอนป่อนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมาหยินรินมาเสิร์ฟที่มีหอยจีห่อนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอย จี เรื่องสุราคุณยินมาจักหน่อยตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอย
จีหอยจีหอย เอ้าเซิร์ช
ตะเว้นคลอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอนล้ำกล่อนป่อนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอยมาหยินรินมาเสิร์ฟที่มีหอยจีห่อนฮอนมาป่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียง เพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากกวงแกล้มเหล่าเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราคนยินมาจักน้อย ตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจีหอย
ที่ได้ดูนะครับภาพบรรยากาศที่เราไปเยี่ยมบ้านของน้องกุ้งที่จังหวัดยโสธรนะครับคงจะจำได้นะครับนะถึงบรรยากาศแบบหนุ่มบ้านนาแบบสบายๆชิลๆนะครับวันนี้กุ้งเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับกับความหล่อที่เราเติมแต่งให้นะครับด้วยเสื้อผ้าที่ทางคอสตูมของเรานั้นเป็นผู้ดูแลนะครับโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะทีเดียวนะฮะหนุ่มบ้านนามาเป็นหนุ่มเมืองกรุงแบบว่าจี่หอยร็อกเสดิร์ดนะครับก็เก๋และก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่คราวหน้าโจทย์ต่อไปนะครับในช่วงหน้าช่วงที่2ของคว้าไมค์มาโชว์นะครับจะต้องเป็นโจทย์เพลงช้าบ้างแน่นอนครับว่าเสื้อผ้านะครับก็จะเปลี่ยนโทนไปนะครับนะฮะให้เหมาะสมกับโจทย์เพลงครับส่วนจะเป็นอย่างไรเสื้อผ้าจะมีสีสันออกมาแนวไหนจะเป็นแบบว่าโทนขาวดำเท่ๆหรือว่าจะออกแบบหวานๆนะฮะต้องติดตามได้ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่คว้าไมค์คว้าแชมป์กันต่อนะครับกับช่วงนี้คว้าไมค์มาโชว์เบรกที่2นะครับคุณผู้ชมครับคนบางคนนะครับเวลาที่ไม่เคยแต่งตัวในแบบแปลกๆที่แตกต่างออกไปจากที่ตัวเองเคยแต่งนะครับเวลาที่ใครเอาเสื้อผ้ามาให้เราใส่เนี่ยก็เจออาการเคอะเขินๆพอสมควรนะครับเกิดอาการเอ๊ะใส่แล้วจะดีไหมจะหล่อไหมเอ้ยดูเหมือนกับไม่ใช่ตัวเราเองนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางทีมงานของเราเตรียมไว้ให้นั้นคือความตั้งใจของเราครับอยากจะให้เกิดความแปลกใหม่จากเดิมๆไปคือบางทีที่ให้น้องๆได้มีการ fitting ก่อนเนี่ยเราเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้หลายต่อหลายชุดนะครับนะฮะบางชุดนี่แทบจะไม่ได้ตัดออกอากาศด้วยซ้ำเพราะว่าบางคนนี่เตรียมไว้เป็น10ชุดเลยนะครับนะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อต้องการที่จะให้น้องได้ลองผิดลองถูกครับบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าชุดนี้อาจจะสวยแต่เวลาไปสวมอยู่กับผู้แข่งขันของเรานะอาจจะไม่สวยก็ได้อาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับชุดบางชุดอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนฉะนั้นเราจึงต้องมีการ fitting นะครับให้น้องๆได้ลองหลายๆชุดนั่นเองครับมาถึงช่วงนี้ครับนะฮะกับช่วงโจทย์เพลงช้าของน้องกุ้งนะครับไปดูสิครับว่ากุ้งเนี่ยจะได้เสื้อผ้าชุดไหนที่จะได้ใช้ใส่จริงบนเวทีการแข่งขันครับผมเองก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับนะอยากจะดูซิว่าชุดมันจะแบบว่าเปรี้ยวถูกใจเหมือนกับเบรกที่แล้วหรือไม่ไปชมภาพกันดูครับ
คว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
Come on now.
วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมา screen test นะครับซึ่งสิ่งที่ผม สังเกตได้ก็คือลุคของแต่ละคนนะครับเปลี่ยนไปโดยเฉพาะผมเองนะครับ ที่ออกมาวันนี้ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยมันจะแปลกตาไปนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมจะ แต่งตัวสไตล์แบบเขาเรียกว่า ต่างจังหวัดนะครับแต่พอวันนี้พี่ทีมงานเขาจัดการเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมให้ก็ตอนแรกก็ในใจก็คิดนะครับเอ๊ะ มันจะเข้ากับเราหรือเปล่าเพราะว่า หน้าตาเรามันไม่ใช่คนในเมืองอะไรประมาณนี้ครับแต่พอพี่ๆทีมงาน จับนั่นใส่เสื้อ อย่างที่เห็นนะครับเป็นกางเกงเป็นรองเท้ามันก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แปลกนะครับพอดูดีๆ ก็ ไปได้เหมือนกันกับชุดที่พี่ทีมงานจัดให้นะครับ
ร็อกหน่อยร็อก เรามีความเป็นร็อก ยุคนี้เป็นยุคของดนตรีร็อก แล้วเราเงยหน้าดิ มือจับเสื้อ เงยขึ้นฟ้าไปเลย เงยหน้า มองตรงๆ แล้วก็ก้มลงมา ก้มไปอีก โอเค มา ยื่นหน้ามา ยิ้ม ยิ้มให้ฟัน ยิ้มอีก หัวเราะ หัวเราะ
มองกล้องครับ
เออ
นี่นะครับ
เบี่ยงมาได้ ต้องจับไปเลยดิ จับไปเลย มองกล้อง
แบบนี้ครับ
จับแบบเมื่อกี้จับเบาๆไม่ต้องจับ เอ้ยมันยัง มองกล้อง เอายื่นเอาไมค์เข้าหาตัวหน่อย เนี่ย ค่อยๆมองจากได้แค่นี้กัน เหลือบมองกล้อง นิดนิด ไม่ดี ยิ้ม ไม่ยิ้มไม่ยิ้มดีกว่า
เห็นไหม
วัดแสง
เอาที่ถ่ายมาทั้งหมดสีไม่ตรง
เลือบมองกล้อง เอียงตัวเอาปลายกีตาร์ไปทางนู้น เอียงไปเลยเอียงแล้วหันหน้า อยากให้กระโดดเขากีตาร์ กระโดด หนึ่งสองสาม มองกล้องนะหนึ่งสองสาม เลยอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ดูพี่กุ้งใส่รองเท้าไม่ได้ เรือสิแตกเลย
อันนี้ได้ขายแน่เลยอ่ะ
ทำไรกุ้ง
รองเท้ามันใส่ยากครับ เท้าใหญ่มันก็เลยใส่ยากปกติผมใส่42แต่นี่ไม่รู้ ตอนนี้กำลังหามุมที่ตัวเองดูดีที่สุดครับ หาตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ยังไม่เห็นเลย พี่เขาบอกว่า แอคที่ ให้มันดูดีเหมือนกับว่าให้เราหล่ออะไรประมาณนี้ครับ ผมก็กำลังพยายามมองกระจก ว่ายังไงเราถึงจะดูดีแต่ก็ยังไม่เจอเลยครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าชาตินี้ ครับสำหรับแฟนรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นะครับก็กำลังติดตามพวกเราอยู่ตอนนี้นะครับปี2นะครับ ถ้าเกิดว่ารักใครชอบใครหรือว่าอยากจะให้กำลังใจใครนะครับก็โหวตเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลข 4242889 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้กำลังใจผมหรือว่าอยากจะเชียร์ผมนะครับก็ กุ้ง KM2 นะครับแล้วก็ฝากไปยังน้องๆทุกคนด้วยนะครับพวกเราทั้ง5คนก็รักใครชอบใครก็โหวตมาได้เลยนะครับขอบคุณครับ ถึงความฮักสองเฮา สิก้าวไปต่อบ่ได้ จั่งใด ก็ขอให้น้องฮู้ว่า อ้ายฮักเจ้าเด้อ จังใดจังใด อ้ายก็ฮักเจ้าเด้อถึงแม้ฮักเขาต้องเจอคำว่าจบ ก่อนพบเส้นชัย น้องเริ่มสับสนเมื่อพบคนลงตัวกว่าอายเพียงพอต่อการเปลี่ยนใจเพื่อทางไปที่งดงามกว่า ก็เลือกเขาสา อย่าแค่ใจอายเลย รีบค้นหาทางลงเอยส่วนฮักเขาเอ่ยแค่คำอำลา เพื่อเจ้าสดใส อายขอยอมถอนใจไร้ค่า บอกเขาช่วยเป็นภาระ นำพาเจ้าเดินสู่ฝัน ข้อความสั้นๆบอกเลิกผ่านมือถือก็ได้ ถ้าแม้นเขาผู้มาใหม่ตั้งเงื่อนไขห้ามเราพบกัน หลักฐานวันเก่าที่ตกค้างในห้องเช่าเรานั้นเก็บไว้จะเครื่องทางฝันเฝ้าทำลายสายบ่ว่า จังใดจังใด ก็ให้ไปดีกับเขา จากนี้ในคำว่าเราสิบ่มีเงาอายคือผ่านมา หากอายแพ้นกสิเช็ดเองดอกทุกหยดน้ำตา ส่งทางด้วยข้อความลาจบด้วยคำว่าอายหักเจ้าเด้อ จังใดจังใด ก็ให้ไปดีกับเขา จากนี้ในคำว่าเราสิบ่มีเงาอายคือผ่านมา หากอายแพ้นกสิเช็ดเองดอกทุกหยดน้ำตา ส่งทางด้วยข้อความลาจบด้วยคำว่าอายหักเจ้าเด้อ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง SMS พิมพ์ KM ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ 4242889
จริงๆ แล้วมีเรื่องหนึ่งแอบจะเผาน้องกุ้งออกอากาศนะครับนะคือผมเนี่ยแอบไปถามกุ้งว่ากุ้งเขินป่ะเวลาใส่ชุดแบบนี้ กุ้งบอกว่าแรกๆก็เขินนะครับแต่หลังๆถูกใจเริ่มชอบอยากจะเปลี่ยนมาแต่งตัวแบบนี้ในชีวิตจริงบ้างนะครับแต่กุ้งต้องระวังนะชีวิตจริงเนี่ยกับบนเวทีอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับนะฮะชุดที่น้องกุ้งได้ใส่นะครับนะฮะกับโจทย์เพลงช้าไอ้ฮักจะเดินผมว่าก็เท่ไปอีกแบบนี้ครับสีสันสดใสเลยทีเดียวนะครับงานนี้สนุกแน่นอนครับเมื่อคนร้องเสียงดี และชุดที่ใส่ทำให้เขามีความมั่นใจ แน่นอนครับว่าบนเวทีเขาต้องทำออกมาได้ดีที่สุดอย่างแน่นอนครับวันพรุ่งนี้นะครับนะเราจะไปดูนะครับการ fitting screen test เสื้อผ้านะครับของสาวน่ารักนะครับคนนี้ก็มีฉายาเหมือนกันน้องกุ้งนี่เขาได้ฉายาว่าหนุ่มหน้ามนคนยโสใช่ไหมครับคนนี้เขาได้ฉายาว่าสาวตาสระอิครับนะฮะสระอิตาเล็กเลยนะฮะเป็นสาวหมวยน่ารักครับจากจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะเป็นสาวเมืองปลาทูหน้างอคอหักนั่นเองนะครับแต่ตัวเธอไม่น่างอนะเพราะตัวเธอนั้นยิ้มน่ารักอยู่ตลอดเวลาครับพรุ่งนี้ชุดของปิ๊กจะเป็นยังไงนะครับติดตามได้ในรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับวันนี้การต้องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์นะครับโอ้ช่วงนี้ยุงชุมจริงๆเลยนะฮะให้ไบก้อนไปจัดการเลยนะครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i ใหม่ครับความสุขที่ใช่รอบๆตัวนะครับขี่ Honda Wave มันเท่แบบนี้นี่เองนะฮะใครที่เคยขี่ต้องรู้อย่างแน่นอนว่ามันเท่ยังไงครับสุดท้ายครับลืมไม่ได้ขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีครับที่แจกรถกระบะให้กับเรา1คันให้กับ Champ of the Year นะครับคนที่2ของรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ได้กลับบ้านไปนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับขอขอบคุณครับสำหรับกาแฟลดความอ้วนเนเจอร์กิฟต์เรามีความสุขที่เห็นทุกคนมั่นใจขอบคุณมากๆเลยนะครับกับความใจดีของทั้ง3สปอนเซอร์ของเรานะครับอ่ะหันกลับมากล้องนี้ขอขอบคุณครับความใจดีสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านครับที่ติดตามรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ตลอด 1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันอย่างมีความสุขแบบนี้หวังว่าพรุ่งนี้วันพุธเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้ตลอดไปกันแล้วกันครับอากาศร้อนๆแบบนี้อย่าใจร้อนนะครับนะฮะที่สำคัญนะครับระวังนะครับเวลาออกไปข้างนอกนะครับถ้าหากคุณรู้สึกว่าเหงื่อออกมากผิดปกตินะครับนะฮะต้องหาที่ร่มพักสักนิดดื่มน้ำให้เยอะๆนะครับเพราะว่าอาการที่เรียกว่า heat stroke นะครับอาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้อย่างไม่คาดฝันนะครับเป็นห่วงสุขภาพของทุกๆคนครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณอีกครั้งสวัสดีครับ